ผมใช้รูปแบบตัดวงจรการแพร่ระบาดด้วยการค้นหาและก็คัดกรองครับ ปากพูนเนี่ยประกอบไปด้วย2เทศบาล ซึ่งเรามีประชากร 40,000 กว่า ทีนี้การที่จะต่อสู้กับโควิดได้เนี่ยนะฮะหนึ่งก็ โดยการสร้างภูมิคุ้มกันในคนหมู่มากเนี่ย ก็ต้องอาศัยวัคซีนนะ แต่ปัญหามากที่สุดตอนนี้ก็คือวัคซีนครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีวัคซีนเนี่ยเรามีวิธีการเดียวที่จะป้องกันและก็ ตัดวงจรการติดต่อของโรคนี้ได้เนี่ยก็คือ การคัดกรองเราแบ่งอย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าเป็นคนหมู่มาก พวกที่เป็น HR เนี่ยผู้สัมผัสเสี่ยงสูง พวก LR เนี่ยก็คือกลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงต่ำพวกนี้เราใช้ Rapid Test ในนี้การกักตัวเนี่ยผมใช้ LQ ที่เป็นโรงแรมในท้องถิ่น
ทั้งหมดท่าน
HR เนี่ยที่อยู่ในครัวเรือนเนี่ยเรากักตัวทั้งหมดเลย ก็ดูเป็นครัวเรือนนะครัวเรือนไหนที่เขามีบ้านเดี่ยวสามารถ อยู่ด้วยตัวเองได้เนี่ยนี่ก็กักตัวที่ครัวเรือน ที่โรงแรมเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขอำเภอทางด้านสสจ.ด้วยนะครับ อันนี้ก็เขาจะดูแลกัน อันนี้เป็น LQ ระดับอำเภอครับ ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ร่วมกับอำเภอเป็นคนทำในขณะเดียวกันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีคนปากพูนจำนวนหนึ่ง ที่ป่วยอยู่ที่กรุงเทพ นะไม่มีโรงพยาบาล ตอนนี้เราก็ทำโครงการพาคนปากพูนเนี่ยจากกรุงเทพมหานคร นะแล้วก็กักตัวที่บ้านโรงพยาบาลก็พร้อมเขาอยู่ใน LQ ที่ทางอำเภอกับร่วมกับท้องถิ่นจัด